อ่าเดี๋ยวเชิญเลยนะครับเข้ามาก็จะเจอนะครับเต็นท์นี้นะครับพื้นที่ก็น่าจะประมาณสักสามคูณสองหรือประมาณสักหกตารางเมตรนะครับค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับการนอนประมาณสักสองถึงสามคนนะครับดีมากๆและที่สำคัญครับนอนเต็นท์ร้อนครับนี่ครับเขาใช้เจ้าตัวนี้ของเราครับแอร์เคลื่อนที่ Jpx นั่นเองนะครับและเดี๋ยววันนี้ครับผมจะได้ test ประสิทธิภาพการทำงานของแอร์เคลื่อนที่ Jpx เองนะครับว่ามันเต็มระบบแล้วมันจะทำอุณหภูมิได้เป็นอย่างไรนะครับลาลานตาเองต่อชุดระบบดูดอากาศระบบสองท่อนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ภายในเต็นท์เนี่ยมันไม่สูญเสียอากาศภายในเต็นท์นั่นเองนั่นแสดงว่าเต็นท์จะทำความเย็นได้ดีขึ้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งครับผมนั่นนอนห่มผ้าอยู่ครับคุณผู้ชมตื่นแอบห่มผ้านอนหลับดูดีครับคุณผู้ชมเป็นไงบ้างครับเย็นไหมพี่เต๋า เย็นไหมเย็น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 นี่ครับพอดีนี่ฮะเจ้าตัวนี้เลยครับที่ทำให้พี่เต๋าเขาหลับในช่วงกลางวันเวลาที่ร้อนๆนะครับผมจะให้ดูอุณหภูมิพอดีผมตั้ง test อุณหภูมิไว้ว่าในขณะที่ข้างนอกร้อนๆเนี่ยครับจะดูว่าอุณหภูมิจริงๆแล้วของเต็นท์เราเนี่ยอยู่ที่ประมาณกี่องศา นี่ฮะประมาณสักยี่สิบห้า แสดงว่าความเย็นยี่สิบห้าองศาหนาวเนาะพี่เต๋าเนาะหนาวอยู่ใช่ไหมต้องเอาผ้าห่มห่มใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนกลางคืน สบายแน่นอนนะครับ แน่นอนเลยนะฮะว่าแอร์เคลื่อนที่ Jpx ของเราต่อระบบสองท่อกับเต็นท์ประมาณนี้นะครับทำความเย็นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับไว้วางใจได้แล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนเราลองมา test อุณหภูมิกันอีกทีหนึ่งว่าจะประมาณสักกี่องศาคุณนะครับพอดีผมตั้งไว้นะครับอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบสององศาครับคุณผู้ชมนี่นะฮะที่เราตั้งไว้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแอร์เคลื่อนที่ Jpx ขนาดพื้นที่เต็นท์ของประมาณสักหกตารางเมตรสองคูณสามนะครับสามารถทำอุณหภูมิลงได้ถึงประมาณสักยี่สิบสององศาเลยนะครับแล้วตอนนี้พอดีผมตั้งไว้แอร์ตัดการทำงานนะครับลองสังเกตไปดูที่ตัวเครื่องนะครับคำว่า cooling กระพริบนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งพอดีว่าเราตั้งไว้ที่สิบแปดองศาอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว cooling ก็จะกลับมาทำงานอีกรอบหนึ่งนั่นแสดงว่าแอร์มีการตัดการ